สวัสดีค่ะชีวิตติดครัววันนี้ขอเสนอเมนูน้ำพริกขี้กาค่ะเมนูน้ำพริกเอามาเสิร์ฟกันอีกแล้วไหนใครที่ชอบทานน้ำพริกเจ๊บอกได้คำเดียวว่าดีงามมากใครที่ฟังชื่อแล้วงงแล้วก็เจ๊อยากให้ลองทำตามนะคะรับรองว่าต้องติดใจเอาล่ะใครอยากทานแล้วมาเตรียมวัตถุดิบให้พร้อมตามนี้แล้วเริ่มลงมือทำตามกันได้เลยค่ะ เริ่มที่ขั้นตอนแรกนำพริกหยวกมาหั่นให้เป็นชิ้นๆได้เลย หั่นให้หมดเลยนะคะเมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนำไปพักไว้ก่อนค่ะ ต่อไปตั้งกระทะใส่พริกหยวกลงไป ตามด้วยหอมแดง พริกเขียวจินดา พริกแดงจินดา กระเทียม เมื่อใส่ส่วนผสมทั้งหมดครบแล้วล่ะก็คั่วได้เลยค่ะ คั่วให้ส่งกลิ่นหอมและผสมทุกอย่างให้สุกดีเลย เมื่อคั่วส่วนผสมทุกอย่างจนเข้ากันดีแล้วปิดไฟยกลงนำไปโขลกต่อได้เลยค่ะ ต่อไปนำส่วนผสมทั้งหมดลงไปโขลกในครกและโขลกต่อได้เลยนะคะ โขลกส่วนผสมทั้งหมดนี้ให้เข้ากันดีเลยเอาให้แหลกเข้ากันโขลกไปเรื่อยๆค่ะ จากนั้นปรุงรสต่อด้วยผงปรุงรส น้ำปลา เกลือ มะนาวบีบใส่ลงไปได้เลยค่ะเมื่อบีบมะนาวใส่ลงไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยคลุกเคล้าได้เลย คลุกเคล้าส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันดีแค่นี้ก็น่าทานแล้วล่ะค่ะ คลุกเคล้าให้น้ำพริกขี้กาของเราเข้ากันดีเลยแค่นี้ก็จะได้แล้วล่ะค่ะเมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนำไปตักใส่ถ้วยไว้ก่อน ต่อไปตั้งหม้อเทน้ำเปล่าลงไป ใส่เกลือลงไปค่ะ รอให้เดือดและใส่ผักกวางตุ้งลงไปนำลงไปลวกให้นิ่มดีเลย ลวกไปเรื่อยๆค่ะจนสุกดีเมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนำขึ้นไปแช่น้ำแข็งไว้ได้เลยค่ะ ต่อไปนำแครอท มะระขี้นกใส่ลงไปลวกต่อได้เลย ค่อยๆลวกไปเรื่อยๆค่ะเอาให้ผักของเรานิ่มดี เมื่อได้ตามที่ชอบแล้วตักขึ้นนำมาพักไว้ก่อนค่ะแค่นี้ก็ไปจัดเตรียมเสิร์ฟได้เลย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูน้ำพริกขี้กาเมนูน้ำพริกที่เผ็ดๆหอมๆทานคู่กับผักสดหรือผักลวกก็คือเลิศมากใครที่ไม่รู้ว่าจะทำเมนูอะไรทานเจ๊ขอแนะนำเมนูนี้เลยค่ะทำแล้วอย่าลืมถ่ายรูปมาอวดเจ๊กันบ้างนะคะ
ใครไม่อยากพลาดเมนูเด็ดๆ อย่าลืมกดติดตามเพจชีวิตติดครัว IG TikTok ติดคุกกิ้ง และกด subscribe ชีวิตติดรีวิวกันด้วยนะคะ